ร้านมารุช็อปบริการรับเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Anime Fighter Simulator map All Star map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Warrior Simulator สอง กันนะครับ เกือบลืมชื่อแล้วเมื่อกี้นี้นะครับมันจะมาสรุปอัปเดตใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในล่าสุดนะครับที่เพิ่มเข้ามาในล่าสุดอะไรวะที่เพิ่มเข้ามาล่าสุดในวันนี้เลยนะครับก็คลิปนี้น่าจะลงเร็วหน่อยนะครับอ่ะก็เป็นอัปเดตที่ ห้า นะครับ โลกใหม่นะครับ แล้วก็จะมีเป็น global event นะครับ หรือว่า event โดยรวมนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าช่วยอะไรได้นะครับ นี่ไอ้ provide buff อะไรเนี่ย ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับก็อาจจะเป็นการ buff damage หรืออะไรหรือเปล่านะครับใครรู้คอมเมนต์ไว้ดีนะครับ อันนี้พี่ไม่แน่ใจจริงๆเพราะว่าแบบนี้พี่ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ แต่อยากมาสรุปให้ฟังกันเนาะแล้วก็ตอนนี้คอมมีปัญหานะครับไม่ค่อยได้ เอ เอฟ เค เลยนะครับพี่พูดทำไมวะเออช่างมันนะครับ แล้วก็ตอนนี้มี machine มาใหม่นะครับ เป็นตู้อัพเลเวลอ่ะเรียกเป็นตู้อัพเลเวลหรือว่า Chamber Machine ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำอะไรได้บ้างนะครับนี่เลยสำหรับ Chamber Machine นะครับเวลาเปิดมาแล้วนี่เขาก็จะบอกนะครับว่าตอนใน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเราจะได้ เอ็กซ์ พี เท่าไหร่นะครับเขาก็จะนี่นะเขาจะบอกไปว่า put a warrior in the chamber to level up เอ่อ level it up นะครับ quickly นะก็คือ up level นะครับ up level แบบที่เราสามารถออฟไลน์ได้นั่นเองนะครับว่าเราไม่ต้อง on เกมน่าจะน่าจะอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ใช้เงินในการ up level นะครับนี่อัพไปเรื่อยๆเนาะนี่เวลาเราอัพไปเรื่อยๆตู้ เอ็กซ์ พี ตัวนี้เอ้ยไม่ใช่ตู้ เอ็กซ์ พี จำนวน เอ็กซ์ พี ที่เราได้ต่อชั่วโมงก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับเห็นไหมนี่เลยเนาะก็อัพไปเรื่อยๆได้เลยนะครับมันก็ราคามันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับเดี๋ยวพี่ macro ไปเลยแล้วกันเนาะปุ๊บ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 อ่านี่อัพไปเลยนะครับอ่ะตันอยู่ที่เลเวลหนึ่งร้อยนะครับราคาไม่รู้เท่าไหร่เพราะมันกดไปเยอะมากนะครับก็เราสามารถอัพเลเวลตัวละครได้แค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับเดี๋ยวพี่ลองเอาใส่เข้าดูเนาะปุ๊บอ่ะกดสตาร์ทอย่างนี้นะครับโอเคนี่นะครับเขาก็จะมีบอกนะครับว่าเลเวลอ่ะตั้งแต่ตอนนี้นะครับตอนนี้จากเลเวลจากเลเวลเก้าสิบสองไปเก้าสิบสามใช้เวลากี่นาทีเนาะนี่ตอนนี้เขาก็จะมีบอกนะครับว่าใช้เวลาห้านาทีในการอัพไปอีกเลเวลหนึ่งนั่นเองนะครับนี่เห็นไหมประมาณนี้นะครับแต่จริงๆก็สุดท้ายก็สุ่มสุ่มนะครับอ่ะอันนี้ข้อดีคือจะทำให้เราสามารถอัพเลเวลตัวละครที่เพิ่งสุ่มได้นะครับโดยที่เราสามารถอัพอีกตัวหนึ่งได้เลยครับสมมติว่าเราอัพตัวละครตัวอีกตัวหนึ่งอยู่โดยที่เราต้องการจะอัพอีกตัวหนึ่งด้วยก็เอามาใส่ในนี้นั่นเองก็เราสามารถ take ออกได้เลยนะครับไม่แน่ใจว่าจะเสีย เอ็กซ์ พี หรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวเราลองใส่เข้าไปใหม่ดูนะครับทำไมมัน unlock วะเนี่ย <laughs> คู่หนึ่งนะครับมือพี่ไปโดนขอโทษทีต้องอันเมื่อกี้ไม่ต้อง unlock ไม่ใช่เหรออ่าลองใส่เข้าไปใหม่ดูอ่ะ เอ็กซ์ พี ก็น่าจะยังอยู่นะครับเมื่อกี้มันห้านาทีเหลือสี่นาทีแล้วนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับตู้อัพเวลนะครับเราสามารถปิดคอมปิดอะไรได้เลยนะครับเอ้ยไม่ เอ เอฟ เค ก็ได้เนาะอันนี้เขาบอกไว้ในนี้นะครับนี่เลยนี่ up level up warrior ไอ้ one offline นั่นเองนะครับนี่เลย <coughs> อ่านถูกไหมเนี่ยเออช่างมันนะครับลืมแล้ว <laughs> ตัวนี้น้อยนะขออภัยด้วยเนาะแล้วก็มีสิบ fighter ใหม่นะครับเอ้ย warrior เนาะไปเรียก fighter ซะแล้วแล้วก็จะเป็น quest นะครับเป็น level cap ตอนนี้ปลดมาที่หนึ่งร้อยสี่สิบแล้วนั่นเองนะครับมี quest มีที่ขี่ใหม่นะครับที่ขี่เก่าพี่ยังไม่ได้ทำเลยนะอ่าแล้วก็เป็น Battle เอช พี Rebalancing นะครับก็คือก่อนหน้านี้เหมือนด่านหรือว่า raid นะครับเรียกเรียกว่า Battle ได้ไหมก็มันเหมือนจะเก่งเกินไปหรือว่าเลือดเยอะเกินไปนะครับก็เลยจะแก้แล้วหรือเปล่าหรือว่าเพิ่มขึ้นนี้ก็ไม่รู้นะครับแล้วก็จะมีเป็นการตั้งค่าเรื่องเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับนี่เลยไอ้ optimize optimization นะฮะเออนี่นะครับเปลี่ยนแล้วอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Anime Warrior สองเนาะใครรู้โค้ดก็คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวพี่จะปักหมุดมาให้สำหรับที่เราบอกเลยนะครับอ่ะก็อัปเดตนี้อาจจะไม่มีอะไรมากขนาดนั้นนะครับแต่เป็นอัปเดตของ Black Clover เนาะนี่เลยนะครับแล้วก็มีตู้พิเศษด้วยนั่นเองนะครับ อ่ะก็ Level Warrior ก็ยังไม่เพิ่มนะครับ quest ไม่มีอะไรมาเพิ่มไม่มีอะไรเป็นพิเศษเนาะอ่ะก็ quest รายสัปดาห์รีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน่าจะรีตั้งแต่เมื่อวานหรือเปล่านะครับนี่เลย อันนี้ก็จะเป็น mini boss เนาะบอสใหญ่อยู่นี่นะครับเป็นจูเลียสเลยนะเอ้ย spoil หรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่จูเลียสสิไอ้ชิบหายแล้วพี่มา spoil เนี่ยนี่ขออภัยนะครับอ่ะก็บอสใหญ่เป็น ชื่ออะไรวะพี่ลืมชื่อเฉยเลย ชื่อใช่ช่างมันนะครับพี่ลืมชื่ออ่ะสำหรับ Black Clover เนาะนี่เลยนะครับตัวละครใหม่ก็อ่าที่เขาบอกมีสิบตัวไม่แน่ใจว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับแต่อันนี้อ๋อรู้แล้วนะครับอันนี้โอเคพี่ลืมเฉยเลยอันนี้จะเป็นตัวละครใหม่นะครับหกตัวแล้วก็จะมีอีกสามตัวในตู้พิเศษนะครับหรือว่าที่ใช้ตู้ Robux เนาะเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีเป็นตัวรับนะครับสิบตัวมีแค่นี้ส่วนตู้ของเรียกตู้ได้ไหมเรียกเป็น Exclusive Egg Limited Time ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนี่เองนะครับตอนนี้ยังไม่ออกเนาะน่าจะหายอัปเดตหน้านะครับ game pass ไม่มีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่เนาะแล้วก็อีกหัวข้อหนึ่งก็คือการล็อกนะครับล็อกนี่เลย Auto Potential Lock นั่นเองครับนี่เลย ก็น่าจะมีล็อกตัวนี้หรือเปล่าครับไม่มีบอกนี่นี่นี่มีนะครับก็มันจะมีบอกนะครับว่าเราต้องการจะล็อกกี่ดาวนะครับทำไมมันเลือกได้แค่นี้แปลกๆอ๋อแค่เข้าใจแล้วอ่ะก็วิธีการเลือกล็อกตัวละครนะครับอ่ะก็อธิบายนิดนึงนะครับมันก็จะมีให้เลือกล็อกเนาะว่าเราต้องการล็อกระดับไหนบ้างนะครับนี่เลยนะครับเขาก็จะบอกว่าเราล็อกในระดับอะไรเนาะก็อย่างเช่นพี่ล็อกในระดับ mythic ครับแสดงว่า mythic ที่มีระดับหนึ่งดาวขึ้นมาหรือ stat potential ที่ขึ้นหนึ่งดาวขึ้นมาจะถูกล็อกนั่นเองนะครับส่วนต่อมานี่นะครับเวลาเราเลือกเปลี่ยนหัวข้อเป็นสองดาวสามดาวมันก็จะเปลี่ยนออกเหมือนกันเนาะก็พี่แนะนำให้เราล็อกแบบนี้ไปเลยนะครับนี่เลยปึ๊บปึ๊บแค่นี้เลยนั่นเองนะครับล็อกไว้ทุกอันเลยเพราะว่าถามว่าตัวละครที่มีดาวเยอะดียังไงนะครับมันจะทำให้เวลาเราไปเลื่อนระดับตัวละครนะครับตัวละครของ unit ที่เป็นแบบเนี้ยสมมติว่าต้องการเลื่อนจากขั้นสองเป็นขั้นสามนะครับถ้าเราใช้ตัวหนึ่งดาวนะครับถ้าเราใช้ตัวหนึ่งดาวมายัดให้กับตัวสองดาวมันจะใช้เวลานานในระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าเราใช้ตัวสองดาวด้วยกันเองเนี่ยเอามายัดเนี่ยมันก็จะเร็วกว่าเดิมนั่นเองก็ประมาณนี้เนาะเผื่อใครยังไม่รู้นะครับอันนี้เอาจริงพี่อยากมาทำคลิปเจาะลึกนิดนึงแต่ว่าช่วงนี้ วุ่นวายนิดหน่อยนะครับช่วงนี้หมดไฟนะแล้วก็เครียดสะสมเนาะเออก็ช่างมันละกันนะครับประมาณนี้กันนะครับคลิปนี้พี่ไม่อยากให้มันยาวมากเนาะก็ อ่ะก็ใครสงสัยอะไรในเกมนี้ลองคอมเมนต์มาได้นะครับพี่อาจจะมาลองทำดูเนาะ ก็ใครอยากให้ทำอะไรเกี่ยวกับแบบนี้ก็บอกไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ตัวละครที่พี่เคยเรียกว่า พี ยู หรือ Power Up จะเรียกเป็นตัวดาวแล้วละกันนะครับอ่ะก็เรียกตาม Official เนาะ อ่ะแล้วก็เรื่องของนะครับของที่เป็นอุปกรณ์สวมใส่น่าจะยังไม่ถูกเพิ่มมาแล้วก็พี่ได้เป็น Legend ของสองอย่างแล้วนี่นั่นเองนะครับน่าจะมีคนรีวิวไปแล้ว อ่ะก็นี่นะครับไม่ได้เลยนะครับลงไปตั้งเยอะเนาะ โอเค โอ้มีเพิ่มแบบนี้ด้วยนะครับเพิ่งรู้เลยนะ ช่างมันนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอัปเดตนี้ก็ก็สรุปแบบสั้นๆง่ายๆนะครับสำหรับอัปเดต ห้า ของ Anime Warrior Simulator สอง นะครับง่ายเลยคือมีโลกใหม่นะครับมีอีเวนต์ Global นะครับไอ้ Corruption นี้ไม่แน่ใจคืออะไรนะใครรู้คอมเมนต์ไม่ได้นะครับว่ารายละเอียดกิจกรรมมันเป็นยังไงนะอ่ะนี่บอกไปได้เลยนะครับน่าจะเป็น buff เกี่ยวกับอะไรในเซิร์ฟหรือเปล่านะครับนี่มันก็จะมีบอกเนาะนี่เลย อ่ะก็อันนี้เขามีบอกนะครับว่าโลกจะถูกกลืนกินในความมืดเนี่ยเข้าอยู่ในตกอยู่ในความมืดนะครับไม่แน่ใจว่ามันทำอะไรกับตัวละครเราหรือว่าอาจจะเพิ่มลักลดอะไรก็ได้นะครับนี่ไม่รู้เหมือนกันนะใครรู้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับตัวนี้ขออภัยจริงในหัวข้อนี้เนาะเราก็จะมีเป็น New Chamber Machine นะครับหรือว่าตู้ Up Level ใหม่ในโลกของ Hero City นั่นเองนะครับนี่เลย ครับอันนี้เนาะนี่เลยนะครับนี่เลย ตัวนี้เลย ในการใช้งานก็ต้นคลิปมีบอกแล้วนะครับเผื่อใครขอมาท้ายคลิปแล้วไปดูต้นคลิปเนาะแล้วก็เป็นสิบ Fighter ไอ้สิบ Warrior ใหม่เรียก Fighter อีกแล้วสิบ Warrior ใหม่นะครับก็จะมีเป็นตัวเอ่อ rare จนถึง Mythic แล้วก็เป็นตัวลับนะครับก็ทั้งหมดเจ็ดตัวแล้วก็จะมีตัวจากตู้ Robux อีกสามตัวนั่นเองนะครับ Level Cap เพิ่มเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับก็คือเพิ่ม Max Level นะครับเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเนาะมี quest ใหม่มีที่ขี่ใหม่ก็คือในโลกล่าสุดแล้วก็ระบบที่สำคัญเลยคือ Auto Auto Potential Lock นั่นเองนะครับก็จะ rebalance เรื่องของเลือดมอนเลือดบอสนะครับน่าจะเลือดบอสนะ ไม่แน่ใจว่าเลือดบอสเลือดมอนด้วยหรือเปล่านะครับเพราะว่าเขาบอกว่า Battle เอช พี Rebalancing นะครับนี่เลยอ่ะก็ ปรับเรื่องของเลือดในด่านหรือว่า raid นั่นเองนะครับในด่านหรืออะไรวะใน Battle หรือว่า raid นั่นเองเนาะแล้วก็ไอ้ Optimization Change Changes นี่ก็น่าจะเป็น ยู ไอ ตรงนี้ที่สามารถปิดได้แล้วนั่นเองนะครับอ่ะก็นี่เลยนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับหัวข้ออัปเดตทั้งหมดนะครับส่วน Balancing บวก Bug Fix อันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับเขาก็จะมีบอกตรงนี้ใช่หรือเปล่านะครับวันนี้ bug อ่าว่า fix along ใช่ใช่สี่ can view เชื่อ change อ๋อโอเคนะครับน่าจะต้องอ่านในนี้นะครับเขาก็จะมีบอกหรือเปล่าไม่ชัวร์จริงนะครับไม่ก็บอกในนี้เนาะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมรับชมนะครับถ้าพูดข้อมูลอะไรผิดไปอ่ะก็พูดชื่อตัวละครหรือจำชื่อตัวละครไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าตก ถ้าตกรายละเอียดตรงไหนไปสามารถเพิ่มเติมได้ในคอมเมนต์นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ